สวัสดีค่ะเสี่ยวเสี่ยวคุณพี่คะพูดนะพูดนะพูดนะเออวันนี้ทำอะไรคะวันนี้ทำอะไรคะ
มิโซะ
มิโซะ
ซุปซุปญี่ปุ่น
อย่างที่มิโซะ
มิโซะซุปญี่ปุ่น
อันนี้วัตถุดิบนะคะเดี๋ยวอุ๋งอิงจะ เพื่อนนะคะพี่สาวพี่สาวเขาเขาเขาจะทำอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมพี่
ใช่ซุป
อะไรนะซิมิสุมิเซะ
มิโซะซุปญี่ปุ่น
คือบอกว่าเซมากูเตะโหลดไป <laughs> เอาวัตถุดิบอันนี้อะไรคะ นี่เห็ดเตี๋ย เห็ดอะไรชื่อเห็ดอะไร
อ๋อเห็ดเห็ดอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกเห็ดอะไรนะ
เธอมียากิไป
บอกเห็ดอย่างเดียวก็พอแล้ว
อาตั้งอาตั้งชื่อว่าเธอมียากิอันนี้ เต้าหู้เต้าหู้ไข่ อันอันอันนี้อะไรเนี่ยคือคือคือ
อันนี้ต้นหอมญี่ปุ่น
อ่ะสิ่งที่แปลกปลอมสำหรับอุ๋งอิงนะอุ๋งอิงเป็นลูกอีสานนะนี่พวกเคยเห็นต้นหอมญี่ปุ่นแสดงว่ามันต้นใหญ่มากเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือต้นหอม
ใช่
นี่มีวาคาเมะด้วย
อ๋อวาคาเมะมันเป็นยังไงเนี่ย
วาคาเมะก็คือสาหร่าย
สาหร่ายญี่ปุ่น
อันนี้กินได้เลยเหรอ
ยังต้องต้มก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวอย่าไปต้มไง
อันนี้อันนี้สาลายพี่น้อง อุ๋งอิงก็บ่เคยกินคือกันละเกิดมาเป็นผู้เป็นคนเนี่ย แล้วก็ต้นหอมไงข่อยก็บ่เคยกินอีกเอ้านี่ท่าแรกขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณเพื่อนขอบคุณพี่สาวอันนี้อันนี้ นับถือกันเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นพี่สาว
ไม่ใช่เป็นเป็นเสี่ยวอ่ะ
เป็นเสี่ยวกันไง
เออ
อ่ะพี่เราเป็นเสี่ยวกันใช่ไหมอ่ะ love love ก่อน love love ก่อน love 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 เออนี่ อืม ต้นหอมพี่น้องเอ้ยข่อยเกิดขึ้นมาข่อยกำลังเห็นต้นหอมอยู่ อย่าหันเอามือตัวเองนั่นน่ะมา insert เลยพี่ insert เลยดูดิ นี่อย่าหันเอามือตัวเองนะ เอออันนี้หอมหอมหอมไงอันนี้หอมไงมานี่ อันนี้ยังยังยังไม่เคยกินอันนี้พี่แอดแกเอามาจากญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ซื้อมาอย่าได้อะ
นึกว่าไปญี่ปุ่นมาหกปีแล้วยังเหลืออยู่อันนี้มันหมดอาหารหมดหมดอายุแล้วนะ
ไม่ไม่
โอ้อะดูดูเอาหั่นนะหั่นก็ใส่เลยสิหั่นน่ะ ละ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 ไปทะเลเฮเฮเฮ เฮเฮเฮอย่าสิแบวมือเจ้าของเนี่ยเอาพอก่อนเดี๋ยวค่อย
มิโซะ
มิโซะอะไรยังไง
ก็เอาไว้ทำซุปไง
มิโซะ อิสุอังสิบ่ฮึ่งไหนฮึ่งวางไหน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มิโซะมิโซะเป็นอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมเออเป็นเป็นเครื่องญี่ปุ่นใช่ไหม
เอาไว้สำหรับทำน้ำซุป
นี่ยังไง อันนี้คือทำน้ำซุปใช่ไหมมันต้องใส่ก้อนโตอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เอามันไม่เค็มเหรอ
เค็มค่ะแต่ว่าเราทำเยอะไงมันก็ตามส่วนเนี่ย
อ๋อเอาเอา
แล้วทำนิดเดียว
อ่ะ ไอ้ยมันมันมันไม่เค็มเหรอเนี่ย
เจ้าของมีก็เท่าไหร่คุณก็เห็นอยู่
ไม่เค็ม
เค็มไหมพี่แอดเค็มไหม
ไม่เค็มไม่เค็ม
เอา
รสกลมกล่อม
โอ้ดึงใส่ตรงบึง
อูมามิอูมามิ
อันนี้นะอันเนี้ยมัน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 ยังไงเนี่ยโอ้นี่ยังแบบนี้เลยนะโอ้
ไม่ไม่ได้ใส่หมดนะใส่แค่
เอาแล้วตอนนี้เอา ทำยังไงวิธีการเอา
ก็ให้มันละลายก่อน
พี่น้องเอ้ยข่อยเกิดมาเป็นผู้เป็นคนข่อยกำลังนี้ในอาหารญี่ปุ่นนี่แหละเอาขอขอขอไทยเนี่ยเถอะเนาะ อ่ะ
เหมือนเหมือนทานชูรสญี่ปุ่นอ่ะ
ผงปลา
ค่ะ เป็นปลาลองดมเดี๋ยว ลองดมดู
เขาเรียกว่าดัชชี่
ผงปลา
นะเห็นไหม
เออพี่แอดมันได้อ่ะ
อ่ะเห็นป่ะเป็นผงปลาอะไรผง
คือปลาคอบานเท่าเหรอพี่น้อง
เห็นไหม
เออเป็นผงปลา
อร่อยเนี่ย
ค่ะแล้วลองชิมอ่ะเอาเอานิ้วแตะเอานิ้วแตะดู
กินได้ไม่เป็นไร
เค็มๆนะแต่แต่มันเค็มอร่อย
เออ พี่น้องแต่ใครเกิดเกิดเป็นคนมานะมันสุดยอดเลยอีหลี
ค่ะ
กำลังเห็นกำลังเห็น ต้องชิมก่อนไหม
ต้อง
อ่ามาเองชิมก่อนนะ นี่ ได้ยังได้ได้ได้ยังได้ยัง
เค็ม ลองชิมดูมันเค็มนะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะใส่ของใส่อะไรแล้วมันก็จะพอดี
ว่าขันเจียมกับมากินทันแล้วซ้ำปลาแดกเนาะพี่น้องนะ โอ้ยซ้ำกินปลาแดกเอาหล่นแล้วมันกับว่าแสบเนาะ เอาวัตถุดิบนี่คือเห็ดนี่เห็ดเห็ดเห็ด
เฮ้ย
ใส่ไปแล้วเห็ดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเนาะอันนี้เอาใส่อะไรก็ว่าไป
ใส่หมูใส่หมู
ใส่หมดนี่เลยอ่ะเหรอ
ไม่หมด
อืม
ยังไงก้อนใหญ่ มันมีก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ นี่เดี๋ยวนี้จะมาโลกโกดังแล้วเนี่ย ให้พี่อันทำความสะอาด กระเป๋าอะโลกให้หมดเลย ใส่อะไรอ่ะ
หมูค่ะ
หมูค่ะหมูค่ะกับผักมันตัวเนาะ ฝาน้ำฝาน้ำฝาน้ำ ฝาน้ำฝาน้ำฝาน้ำ อุณหภูมินี้ไม่จำเป็นใช่ไหม อาหารญี่ปุ่นพี่น้อง ข่อยกำลังเคยขวาเทียเดียวนี่แหละเอา อาหารญี่ปุ่นมาอ่ะ ปัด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 แม่
แซ่บแน่
ใช่ไหมใช่ไหม ใส่อะไรก็ต้องบอกด้วยนะหญิงไม่เคยทำ ไม่เคยทำกินเลยอันนี้อันนี้ นี่ผักผัก ผักกะหล่ำได้ไหม
ใช่ต้นหอมเอ๋ผักกาดขาว
เอาผักกาดขาวต้องใส่ผักกาดขาวอย่างเดียว
ไม่ไม่หลายอย่าง
อ่าอ่ะก็ว่ากันไป
ฝีมือใครอ่ะ ฝีมือใครเนี่ย
คนนิ่งอ่ะคน เห็นไหมวันนั้นอ่ะ พี่แอนไปไปหน่อย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าอิงไม่ค่อยได้ออกบ้าน ยังอยู่เลยครับยังอยู่เลยครับ
อืม
อ่ะพี่ชน พี่
เป็นป้าย
กำไปกำไป พี่อัน
อยู่
มีกระดาษทิชชู่ไหมเนี่ย
มีมีค่ะ
อยู่ซอย บุฟเฟ่ ซอย
ระวังเนี่ยต้องปิดแล้วระวังนะ
ตรง
เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นั่นมันออก
บึง อืม ซอย ลี
แล้วเลยแล้วเลย
อ๋อ เราก็ไปทางปุ๊บแล้วเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเหรอ
แกตาย
ที่จีนเนี่ยเหรอ ผมญี่ปุ่น
ทำแล้วมันก็หอม
ชื่ออะไรนะ
ค่ะ
โอซอยอ๋อโฮซอยโอ้ทำไมชื่อโอชื่อไม่รวยเลย โฮซอยแปลว่าผอม
อันนี้ก็จะเป็น เป็นหอม
ทำไมชื่อโฮซอย
ต้นหอมอะไรนะคะ ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะกับ
ใช่ใช่ค่ะ
กับสลาย
ใช่ค่ะ
ผมเพิ่ง
อ่าสลาย
มาเนี่ยทำเรียน
ใส่เข้าไป
ก่อนอยู่ชลบุรี โอ้โห ที่พ่อ โอ้ไม่ใช่ใช่
เต็ม
อ่ะพี่ก็อยู่บางแสเหรอ
<laughs>
อืม
แล้วก็ตามด้วย
บ้านบ้านเขาก็
เต้าหู้ไข่ใช่ไหมคะ เต้าหู้ไข่
เอ่อรู้จักไอ้สถานีวิทยุอะไรทหารนะ อันนี้อยู่ตรงข้ามเลย แปลว่า
โอ้วันนี้หม้อใหญ่มาก เราทำหม้อใหญ่กินกันเยอะมากกินกันหลายคน
เลยจากเพิงมาหน่อยนึงครับ
เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ย
ถึงจะ
กินแล้วมันกิน
<laughs>
เพิงแล้วก็ลงไปนิดเดียว
เร็วไง
ตรงนั้นจะมีร้านขายอะไหล่รถยนต์ ครับครับ อ่าแล้วก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวหมูซอยสิบสอง
ก็ปิดฝานิดนึงค่ะ โอเค
อ่าเนี่ยให้
เดี๋ยวเขาค่อยมาดูกัน
ให้น้องชายไป ผมอยู่ที่ เซเว่นก็คือที่จะติดกับวัด
เป็นยังไงโอ้น่าอร่อยมากเลย เฮ้ยมันคล้ายๆต้มจืดบ้านเราเปล่าวะ
จริงๆแล้วตรงนั้นผมที่
จ้า
คล้ายๆเนาะแล้วมันต้องมีอะไรใส่อีกว่ะ
เยอะแต่ทีนี้ว่าตอนหลังเนี่ย ผมก็มาอยู่
ไม่
หอมหอมละ
พัทยาตลอด
หอมละ
แต่ว่ามันหอมมันไม่เหมือนต้มจืดอะแต่ว่ามัน
ก็เลย
ใช่มันมันมันกลิ่นมิโซะไง
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆ
ยังไงก็คงไม่กลับไปอยู่แล้วแหละก็เลยว่าคงต้องกลับไป ปีสองวันจะต้องไปขยาย
เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส ปิดเตา ชิมรสชาติ
มันอยู่ใน อันอันนั้นก็เข้ามาอยู่ตลอดเวลาคือเราต้อง
แต่คนอื่น
ไม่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 
นี่เนี่ย
เราเราอย่าไปอย่าไปตามกระแสนะอย่าไปตาม
เห็นไหมเห็นไหม
วันนี้เขาเรียกโชยุ
เราดูว่ารัฐบาลเขาผิดอะไร
อืมใส่โชยุ
โชยุมันก็จะออกเค็มๆ
มีอะไรที่ให้เขาเปิด
แต่
ซีอิ๊ว
เผย
รัฐบาลไม่ได้ผิดนะ
อ่ะซีอิ๊วญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าธนาธรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีสมมุตินะว่าผมกับอะไรเอ้ยอย่ามึงมาเพราะว่าอย่าฟังความข้างเดียวฟังให้ครบหมด
ก็เหมือนเดิม ก็เหมือนเดิม
เออมันก็เหมือนเดิมแหละ
เหมือนเดิมเนี่ยอิงอิงถามพี่
แต่ทีนี้เพราะว่าฉะนั้นแล้วแต่คนฟังเขาแต่ละคนเนี่ยเปิดเผยไม่ได้
ชิมรส
ความลับเปิดของประเทศเปิดเผยไม่ได้เพราะฉะนั้น
มันต้องมีการค้ามันต้องมี
จะมาดู
โอเค
การค้ากับประเทศ
ได้รสชาติแล้ว
นี้ เยี่ยวเยี่ยวกันเนี่ยเยี่ยวเพื่ออะไร
กินจืดไปก็ไม่อร่อยนะ
เราต้องรู้สาเหตุก่อนเยี่ยวเพื่ออะไร
เยอะเพื่ออะไรพี่คิดว่า
<laughs>
เออ
เยอะเพื่ออะไร
อ้าว คนเราไม่ใช่อยู่ๆจับยกง่ายๆคุณอยู่ที่ไหน
หน้าตาดีมาก
ถ้าคุณไปยุ่งเกี่ยวอะไรสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อน้องรักสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับฮ่องกงอ่ะ เขาก็มาสายตรงอยู่กันใช่ไหมทีนี้สายตรงมาจากอเมริกา
อ่ะแม่ทำให้
เสร็จ
เรารู้ว่าเขาติดกับ
กินเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
อเมริกา
อะไร